สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับร้าน PIMONCHAI MOTORSPORT นะครับผมพามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราทำงานอะไรกันบ้างผมไปจีนมา 5 วันนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่าเราทำงานอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ เอาผ่าตัว 20 คันนี้นะครับรถลูกค้าเอาเข้ามา service หลายรายการอยู่เหมือนกันเดี๋ยวขอดูรายการหน่อยว่าเราทำอะไรกันบ้างนะก็คันนี้มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองน้ำมันเครื่องนะครับมีกรองเบนซินหัวเทียนเดนโซ่ล้างลิ้นปีกผีเสื้อล้าง air flow reset รอบเดินเบาเปลี่ยนกรองหัวฉีดนะครับล้างหัวฉีดแล้วก็มียางกันฝุ่นนอกในแล้วก็จะมีปลั๊กคอยนะครับแล้วก็จะมีลูกปืนบูชสายเกียร์ต่างๆนะครับตอนนี้ช่างทำการซ่อมเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับเหลือเปลี่ยนกรองเบนซินเวลาที่เราเปลี่ยนกรองเบนซินเนี่ยก็จะมีพวก O-ring ต่างๆเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับควบคู่ไปด้วยไอ้อะไหล่พวกนี้หลัก 200-300 นะครับก็เราแนะนำให้เปลี่ยนไปเลยนะแล้วก็ ถังน้ำมันที่เรายกลงมานะครับเราทำความสะอาดก่อนที่เราจะเปลี่ยนกรองเบนซินนะเพื่อที่จะกันไม่ให้ เศษขี้ดินขี้ฝุ่นมันลงไปในถังน้ำมันนะครับ เดี๋ยวคันนี้วันนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับส่วนเอาผ่า20 คันนี้นะครับรถลูกค้าเอาเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับ walk in เข้ามาแต่ว่านัดคิวเรามาแล้วแหละนะครับก็ เอาเข้ามาดูแลในส่วนของเครื่องยนต์กับช่วงล่างเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างที่เราจะต้องทำเบื้องต้นเมื่อกี้ช่างแจ้งมาว่าชักไม้วัดน้ำมันเครื่องครับชักออกมาไม่มีน้ำมันเครื่องติดเลยนะครับแล้วก็จะมีนี่เท่าที่ผมดูนะเดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้นะครับ น้ำยาหม้อน้ำ ต่ำกว่าระดับมากเลยนะครับแล้วก็จะมีในรถเนี่ยมีรอยหนูเต็มเลย นะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างเราคุยกับลูกค้าเบื้องต้นแล้วแหละว่าคันนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างเราจะได้แก้ให้มันตรงจุดนะครับ ส่วน DC5 คันนี้จอดรออยู่หลายวันแล้วนะครับคันนี้รออะไหล่อย่างเดียวเลยนะลูกค้าเอาเข้ามายกเครื่องโอเวอร์ฮอนเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนบูชช่วงล่างแต่ว่าจะมีบูชช่วงล่างบางส่วนนะอุปกรณ์ช่วงล่างบางส่วนที่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกหมากกันโคลงหน้ายางรัดกันโคลงหน้านะครับแล้วก็จะมี คอยดูตรงนี้ลูกหมากกันโคลงหลังแล้วก็มียางรัดกันโคลงหลังนะครับสาเหตุที่เราไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่ารถลูกค้าเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนมาเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เราไปลองรถนะครับตอนที่เรา run-in เนี่ยปรากฏว่ามันดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับพอเวลามันดังก็แก๊กก็แก๊กแล้วเนี่ยเราก็เลยเอาลงมาปรากฏว่าดูแล้วว่าลูกหมากกันโคลงหน้าหลังมันไม่ได้ตรงรุ่นนะเราก็เลย แจ้งลูกค้าไปแล้วก็เปลี่ยนของตรงรุ่นไปเราไปลองขับมาแล้วมันเงียบตอนนี้เหลือซ่อม rack อย่างเดียวนะครับ rack เนี่ยเรารออะไหล่จากญี่ปุ่นนะเรารื้อออกมาซ่อมเลยนะครับ ถ้าที่อื่นซ่อมไม่ได้ที่เราซ่อมได้นะ rack พวงมาลัยไม่ว่าจะเป็น DC5 EP3 หรือว่ารถอื่นๆนะ FD2 เอาผ่านเวลไฟเราก็ซ่อมได้หมดเลยนะครับพี่จุ๊บสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิดีโอแป๊บนึงนะพี่ แล้วก็จะมี Honda City คันนี้ครับลูกค้าเอาเข้ามาดูใต้เครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องมานั่งยกเครื่องลงมาเลยเดี๋ยวผมดูรายการแป๊บหนึ่งว่าทำอะไรบ้างนะ โอ้คันนี้เยอะมากเลยครับก็จะมีหัวเทียนหัวฉีดนะล้างลิ้นปีกผีเสื้อกรองอากาศซีลทั้งหมด มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับก็คันนี้สรุปเลยว่ายกเครื่องยกเกียร์ลงมาแล้วก็เปลี่ยนซีลรอบเครื่องรอบเกียร์นะครับก็คือเหมือนยกลงมาแหละแล้วก็เปลี่ยนซีลทำความสะอาดทั้งเครื่องทั้งเกียร์แล้วก็เปลี่ยนท่อน้ำแล้วก็จะมีเปลี่ยนหม้อพักน้ำบางส่วนนะครับรถลูกค้าคันนี้เข้ามามีปัญหา มีไฟโชว์นะครับเราอ่านว่า มันจ่ายน้ำมันลีนนะครับก็คือน้ำมันบางก็คิดว่ามันน่าจะมาจากส่วนผสมของหัวฉีดที่มันตัน เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าล้างหัวฉีดนะครับแล้วก็เช็คกรองเบนซิน แต่ว่าในตอนที่เวลาเราตรวจสภาพรถเนี่ยครับเราก็แจ้งลูกค้าว่าเครื่องอ่ะน้ำมันเครื่องเยิ้มขนาดนี้ลูกค้าก็เลยให้แก้ไขไปเลยนะครับ มาต่อในส่วนของ City พันเทอร์โบคันนี้นะครับมีปัญหาไฟโชว์เหมือนกันเราก็ตรวจสอบแล้วมันขึ้นที่ O2 sensor นะครับ เราให้ช่างและบอกช่างไปแล้วว่าแนวทางในการซ่อมคันนี้เป็นยังไงก็ให้อ่านค่า Data สดนะว่าถ้าค่า Data สดของเซนเซอร์ O2 นะครับขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าเซนเซอร์มันไม่ได้เสียให้เราตรวจสอบหัวฉีดแต่ว่าถ้าค่าเซนเซอร์เปอร์เซ็นต์ของ O2 มันไม่ขึ้นนะก็แสดงว่าเซนเซอร์มันเสียคันนี้ไม่ยากนะครับลูกค้าแจ้งว่าไปเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรมาแล้วเดี๋ยวเราตรวจสอบดูให้นะครับ ส่วน Toyota Altis คันนี้นะครับของพี่จุ๊บนะลูกค้าประจำเรา วันนี้มาเปลี่ยนโช้คนะครับโช้คมารอแล้วเปลี่ยนเป็นโช้ค Silver นะครับ แล้วก็จะมีนี่ Honda DC5 คันนี้เอาเข้ามาดูแลในส่วนของระบบไฟ ทีแรกเอาเข้ามาเนี่ยไฟ หลังคาเนี่ยมีซันรูฟใช้ไม่ได้แล้วก็เทคไม่เปิดอะไรพวกนี้นะครับ ช่างดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ระบบซันรูฟมั้งหรือว่าเหลือแค่อะไรอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูข้างในกันบ้างวันนี้นี่โช้คที่วางอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโช้คของพี่จุ๊บนะเป็น Silver นะครับ Silver ตัวนี้ Super Seal นะเดี๋ยวเราติดตั้งให้นะครับส่วนเอาพา30คันนี้เดี๋ยวดูซิว่าทำอะไรบ้าง มีลูกปืนล้อหน้าหลังยางหุ้มเพลาขับหน้าซ้ายขวาแท้จานเบรกหน้าหลัง Brembo ชุดซ่อมเบรกอ๋อ flushing น้ำมันเบรกนะครับลูกหมากกันโค้งปีกนกแท่นเครื่อง4ตัวโช้คหน้าหลังคันนี้ผมคุยกับลูกค้าตอนที่ผมอยู่จีนนะครับลูกค้ามีปัญหาว่าเวลาเบรกแล้วมันดังคืดคืดคืดเวลาใกล้จะจอดนะผมก็เลยแนะนำลูกค้าว่าเอาเข้ามาดูนะครับน่าจะเป็นที่ระบบเบรก ก็เราตรวจสอบดูแล้วครับก็เป็นที่ระบบเบรกแหละเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุดซ่อมต่างๆนะครับแล้วก็ลูกค้าให้เราตรวจสอบอย่างอื่นเพิ่มเติมก็มีรายการเพิ่มเติมมาอย่างที่ประมาณเห็นประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนไปด้วยนะครับร้าน PIMONCHAI MOTORSPORT ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากใช้บริการก็สามารถนัดคิวสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านเรามีให้บริการอะไหล่พร้อมทุกๆอย่างนะครับถ้ารอก็อาจจะรอสักวันสองวันนะ โอเคครับสวัสดีครับ